ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดงชายแดนด้ามขวานพี่น้องเราเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปักใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเหงา ไร้เสียงบินลาใครใครเขาไม่อยากมาลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม
ขออนุญาตเอาลง YouTube นะแม่นะ
ตำรวจทหารครูบา
ลง YouTube
อาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงหวีดร้องเลือดนองถนน
นี่คือการเก็บพริกนะครับ
ระเบิดปืนกลของคน
เหลืองอินโดนะครับ
ภายใน
เก็บง่ายๆ
อีกกี่ชีวิตต้องปลิดสังเวยเฉลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใสลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง สายเลือดไทย
เลือดไทย
หัวใจสยาม
ผ่านไทย
ควานไทยถ้าไม่มีดำ
มีดำ
คงหมดความงามไม่มี
งามไม่มีพลัง
พลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังเกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจให้ปลายดำควาน สายเลือดไทยหัวใจสยามควานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังเกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใร่มชัดงาม ลูกพ่อสยาม รอสายเลือดไทย อยากถามว่านานแค่ไหน คืนลมหายใจให้ปลายดาว
น้ำฟาน ครับพริกเหลืองอินโดนะครับ วันนี้วันที่นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เก็บผลผลิตนะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่สวยอยู่นะครับ พริกเหลืองอินโดนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรมันมากมาย นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ โตเร็วๆนะครับ แถวกว้างหนึ่งวา ช่วงต้นก็ปลูกประมาณหกสิบเซนก็ได้นะครับ หรือแปดสิบเซนสองต้น หนึ่งไร่ สามพันห้าร้อย ต้นนะครับ ก็ เก็บผลผลิตนะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เก็บก็ประมาณงวดที่สามที่สี่ก็ได้อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบตันแล้วครับ ก็นู่นนะครับ เกือบตันเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่า พริกเหลืองอินโดนะครับ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในเมืองไทยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ย่างเข้าปีที่สี่อีกแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ